สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูศิริรัตน์บุญลือแก้วจากโรงเรียนชุมชนวัดไซน้อย หรือที่เรียกกันว่าครูนัทนะคะ วันนี้ครูนัทยังพานักเรียนมาช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าในยุคปัจจุบันมีห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าผุดขึ้นมากมาย จนเราเลือกซื้อของกันไม่ถูกเลย แล้วนักเรียนมีวิธีการอย่างไรบ้างคะ ในการเลือกซื้อสินค้าว่าควรจะเลือกซื้อร้านไหน ใช่แล้วค่ะ ทุกคนมีแนวคิดในการเลือกซื้อสินค้าในร้านค้าที่แตกต่างกันออกไป บางคนเราอาจจะอาศัยเลือกจากการเดินทาง เราก็จะเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เราเดินทางสะดวกใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะเลือกซื้อสินค้าจากการบริการ เราก็จะเลือกร้านค้าที่บริการดีประทับใจเราใช่ไหมคะ แล้วถ้าทุกอย่างที่เราว่ามาเนี่ยมันดีหมดละคะ มีร้านอยู่ใกล้เดินทางสะดวก แล้วก็บริการดีทั้งคู่ แล้วเราจะตัดสินใจอย่างไรดีคะในการเลือกซื้อสินค้าในร้านสองร้านนี้ ใช่ค่ะ แน่นอนว่าทุกคนอยากได้สินค้าที่ราคาถูก เราย่อมอยากเลือกซื้อในร้านค้าที่ราคาถูกกว่า เพื่อที่เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนำไปใช้อย่างอื่นถูกต้องไหมคะ แต่เอ๊ะ นักเรียนเคยเรียนเรื่องการลดราคาเป็นร้อยละมาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าร้านค้าสองร้านนี้ตั้งราคาไว้ต่างกัน และยังลดราคาในปริมาณที่ไม่เท่ากันอีก คราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าร้านไหนจะราคาถูกกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณนัทจะพานักเรียนนำความรู้เรื่องการลดราคาเป็นร้อยละ มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เมื่อจบ อี พี นี้แล้ว คุณนัทหวังว่านักเรียนก็จะสามารถวิเคราะห์ และสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ วันนี้คุณนัทมีสถานการณ์ที่นักเรียนอาจพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน มาให้นักเรียนลองช่วยคุณนัทหาคำตอบดูค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยคุณนัทกันเลยค่ะ สำหรับสถานการณ์สมมุติที่คุณนัทอยากให้นักเรียนชั้นป ห้า มาช่วยคุณนัทในวันนี้นะคะ ก็มีอยู่ว่าคุณนัทเกิดอยากได้กระเป๋าเดินทางสักหนึ่งใบค่ะ คุณนัทก็ไปแอบเลือกยี่ห้อแล้วก็ขนาดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไปสืบราคาดูจากสองร้านค้าใหญ่ๆด้วยกันค่ะ คุณนัทก็เลยทราบว่าร้านค้า เอ ติดราคาไว้ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ประกาศลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้านค้า B ติดราคาไว้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ประกาศลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณนัทอยากทราบว่าคุณนัทควรจะซื้อร้านไหนดีคะ ถึงจะได้ราคาที่ถูกกว่า และร้านที่ถูกกว่าเนี่ยถูกกว่ากันกี่บาท นักเรียนป ห้า ได้เรียนรู้เรื่องความหมายของการลดราคาเป็นร้อยละแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะลองมาแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันดูนะคะ เราก็จะนำความรู้เรื่อง ร้อยละของจำนวนนับมาดูนะคะ เรามาเริ่มที่ร้าน A กันก่อนเลยค่ะ ร้าน A บอกว่าติดราคากระเป๋าไว้ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ประกาศลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ก็หมายความว่าเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าลดราคาเศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมาคูณเศษส่วนกันดูค่ะ เราก็จะตัดทอนเศษส่วนโดยการใช้แม่อะไรดีคะ อ่า เราก็จะเริ่มจากแม่สิบเนาะ หารอะไรดีคะ ตัด สี่สิบ กับ หนึ่งร้อย แม่สิบหาร สี่สิบ เหลือ สี่ หาร หนึ่งร้อย เหลือ สิบ ต่อไปคู่ไหนตัดได้อีกคะ อ่า ใช้แม่สิบอีกครั้งใช่ไหมคะ หาร ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ กับ สิบ แม่สิบหารสิบเหลือ หนึ่ง หาร ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เหลือ ห้าร้อยแปดสิบห้า ดังนั้นตอนนี้เราก็จะนำเศษคูณตัวเศษใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สี่ คูณ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า อ่า เรามาทดด้านบนนี้กันเนาะ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มันถูกตัดแล้วเหลือ ห้าร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเอา ห้าร้อยแปดสิบห้า คูณกับ สี่ ทำยังไงเอ่ย สี่คูณห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่แปด สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ทดอีกสองเป็น สามสิบสี่ ใส่สี่ทดสาม ต่อไปค่ะ สี่คูณห้า ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ยี่สิบ ทดอีกสามเป็น ยี่สิบสาม เยี่ยมมากค่ะ เราก็จะได้ว่า สองพันสามร้อยสี่สิบ แปลว่าเราจะซื้อกระเป๋าได้ในราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่นะคะ เพราะนี่คือราคาที่เขาลด ยังไม่ใช่ราคาที่เราต้องจ่าย ดังนั้นเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะ ทำยังไงดี เราก็เอาราคาเต็มที่เขาติดไว้ลบด้วยราคาที่เขาลดให้เราใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ลบด้วย สองพันสามร้อยสี่สิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย เรามาทดข้างล่างนี้เนาะ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ลบด้วย สองพันสามร้อยสี่สิบ อ่า ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ห้าลบสี่เหลือ หนึ่ง แปดลบสามเหลือ ห้า และห้าลบสองเหลือ สาม ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสิบ บาทด้วยกันค่ะ ต่อไปเรามาลองดูร้าน B กันนะคะ ร้าน B ติดราคากระเป๋าไว้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ประกาศลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าลดราคาเศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณราคาที่ติดไว้ก็คือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เรามาตัดทอนกันค่ะ ใช้แม่อะไรดีนะ ใช้แม่สิบใช่ไหมคะ เห็นเลขศูนย์เรานึกถึงแม่สิบก่อนเลย แม่สิบตัดสามสิบเหลือ สาม ตัดหนึ่งร้อยเหลือ สิบ ต่อไปเราไปดูคู่ไหนต่อคะ สิบกับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แม่สิบตัดสิบเหลือหนึ่ง เอาไปหาร สี่ร้อย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้เราก็จะเหลือ สาม คูณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เราก็มาคูณกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณ สาม สาม คูณ ห้า ได้เท่าไหร่คะ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ต่อไปเอา สาม ไปคูณ เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ทดอีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง ต่อไป สาม คูณ สี่ ค่ะ สิบสอง ทดอีก สอง เป็น สิบสี่ เราก็จะได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แสดงว่าจะเหลือราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่นะคะ เพราะมันคือราคาที่เราลด ดังนั้นเราจะต้องจ่ายเงิน ทำอย่างไรคะ เราก็จะนำราคาเต็มที่เขาตั้งไว้ก็คือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลบด้วยราคาที่เขาลดให้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มาตั้งลบกันตรงนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ศูนย์ลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ ไปยืมห้ามาเหลือสี่ ตรงนี้กลายเป็นสิบ สิบลบห้าได้ ได้ห้าค่ะ เก่งมาก ต่อไปสี่ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องไปยืมแปดมาเนาะ กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบแปดได้เท่าไหร่เอ่ย ได้หก เก่งมากค่ะ ต่อไปเอาแปดลบสี่เหลือสี่ และสุดท้ายสี่ลบหนึ่งเหลือสาม ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าเราตัดสินใจซื้อร้าน B เราจะต้องจ่ายเงิน สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ตอนนี้เรารู้หรือยังคะว่าร้านไหนถูกกว่ากัน เราไปดูสิคะ จากที่เราคิดมาเมื่อสักครู่นี้เราได้ว่าร้าน A ถ้าลดราคาแล้วเราจะต้องจ่ายเงินเหลือ สามพันห้าร้อยสิบ บาท ในขณะที่ร้าน B หลังจากลดราคาแล้วจะเหลือราคา สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ตอนนี้นักเรียนตัดสินใจได้หรือยังคะว่าเราควรจะซื้อร้านไหนดี แน่นอนว่าทุกคนจะต้องเลือกร้าน B ใช่ไหมคะ เพราะว่าร้าน B เป็นยังไงกว่า เพราะว่าร้าน B ขายถูกกว่า แล้วร้าน B ขายถูกกว่าร้าน A เท่าไหร่เอ่ย จะหาได้ยังไงคะ แน่นอนว่าถ้าเป็นปัญหาเชิงเปรียบเทียบ ถูกกว่าเท่าไหร่หรือลบกว่าเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการลบใช่ไหมคะ เราก็จะเอา สามพันห้าร้อยสิบ ลบด้วย สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท เรามาช่วยกันลบตรงนี้เลยนะ สามพันห้าร้อยสิบ ลบด้วย สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ทำยังไงดีเอ่ย ศูนย์ลบห้าไม่ได้ไปยืมหนึ่งมาเหลือ ศูนย์ ศูนย์กลายเป็นสิบค่ะ สิบลบห้าเหลือ เหลือห้า ศูนย์ลบหกได้ไหมคะ ไม่ได้ไปยืมห้ามา ห้าเหลือสี่ ตรงนี้กลายเป็นสิบ สิบลบหกก็จะเหลือ สี่ และสี่ลบสี่ได้ ศูนย์ สุดท้ายสามลบสามได้ ศูนย์ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าร้าน B ขายถูกกว่า และถูกกว่าร้าน A อยู่ สี่สิบห้า บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานการณ์สมมุติที่นักเรียนได้เจอเมื่อกี้นี้ คุณนัทหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปช่วยในการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ต่อไปเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับการลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจปัญหา วิเคราะห์ และวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งอาจใช้บัญญัติไตรยางศ์หรือใช้ความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนของจำนวนนับ โดยเขียนร้อยละในรูปเศษส่วน แล้วดำเนินการหาคำตอบ และตรวจสอบคำตอบค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมดนี้แล้ว ครูนัทอยากให้นักเรียนลองตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง โดยการทำแบบฝึกหัดนี้ค่ะ ถ้าป้าต้องการซื้อตู้เย็น จึงไปทำการเปรียบเทียบราคาจากสองร้านมาด้วยกัน พบว่าตู้เย็นชนิดเดียวกันนี้นะคะ ร้าน A ติดราคาไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้าน B ติดราคาไว้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ป้าควรจะซื้อร้านใดจึงจะราคาถูกกว่ากัน และถูกกว่ากันกี่บาท นักเรียนป ห้า ช่วยครูนัทหาคำตอบหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูนัทหวังว่านักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันมากขึ้นใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ครูนัทหวังว่านักเรียนจะมีความสุขและสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ